สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาไปชมรถราคาหลักหมื่นเนาะไม่เกินแสนนะคะ กับรุ่นนี้เลย Toyota Vios นะคะ เครื่อง 1,500 ตัว J Auto ปี 2004 นะคะ ตัวนี้ก็เป็นรถสวยๆ ใช้งานกันยาวๆเลยนะคะ ก็ด้านหน้านะคะก็จะสวยงามมากๆเลยนะคะ ก็จะมีอาจจะมีตรงในส่วนของไฟตัดหมอกเนาะที่อาจจะหายไปข้างหนึ่งนะคะ ส่วนไฟด้านหน้าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะคะ ก็ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ โดยรวมของสีรถคันนี้สีเต็ม 100% เลยนะคะสีใสสวยๆเลยนะคะ อยากให้ดูตรงยางรีดกระจกนะคะ ทั้ง4ด้านของรถคันนี้ยางรีดกระจกเขาก็ยังสวยเหมือนเดิมเลยนะ ก็การดูแลบำรุงรักษาของเจ้าของเดิมเนี่ยเขาก็ดูแลมาค่อนข้างดีเหมือนกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญรถคันนี้ก็ ประมาณ2มือนะคะ ก็ รถชื่อไม่เยอะสำหรับรถปีอย่างนี้แล้วนะคะ2มือก็การใช้งานแล้วก็การบำรุงดูแลก็ ไม่ได้หนักมากนะคะ ดูด้านหลังโดยรวมนะคะอันนี้ก็สวยๆเลยเห็นไหมทรง Vios นี่เขาก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้ว อันนี้เป็น Vios Gen แรกนะคะ แล้วก็ดูด้านหลังนี่ไฟกระพริบซ้ายกระพริบขวาหรือว่าไฟด้านหลังก็สวยงามดีมากๆเลยนะคะ ช่วงล่างนะคะ รับประกันเลยว่าไม่มีผุไม่มีปะแน่นอนนะคะ ไม่มีสนิมแน่นอนช่วงล่างดำๆเลยนะคะคันนี้ช่วงล่างดีด้วยนะคะ ขับใช้กันยาวๆเลยนะคะก็เครื่องเกียร์ช่วงล่างปกติเลยนะคะ ที่สำคัญที่เราพยายามจะถ่ายให้ดูก็คืออยากให้ดูยางรีดกระจกก็สวยๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยกระจกทุกด้านของรถคันนี้เป็นโตโยต้าหมดเลยนะคะ ซึ่งรับประกันได้เลยว่า ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือน้ำท่วมแน่นอนนะคะ ใครหารถหลักหมื่นใช้แนะนำคันนี้นะคะ ขับใช้ได้ยาวๆนะคะ ขับทางไกลขึ้นเหนือล่องใต้ก็สบายๆด้วยเหมือนกันเลยนะคะ เรามาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ อันนี้ฝากระโปรงเห็นไหมฝากระโปรงยังเป็นฝากระโปรงเดิมของโรงงานเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญรถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะคะ ดูด้านหลังนะคะยางอะไหล่นะคะ ก็อยู่ครบเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็ไม่มีเบี้ยวด้วยบิดเบี้ยวอะไรเลยนะคะ ภายในนะคะของเขาดูสะอาดงามตามากๆนะคะ คอนโซลหน้าหรือว่าเบาะเนี่ยไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะ สวยงามมากๆเลยนะ กระจกนะคะ เราก็มาดูฝั่งนี้กระจกปรับไฟฟ้านะคะ ใช้งานได้ทุกด้านเลยนะพอดูโดยรวมภายในเห็นไหมคะ หรือว่าจะดูพวงมาลัยยังไม่มีลอกเลยนะ เราพยายามให้ดูตรงนู้นนะคะ อันนี้ลองกระจกฝั่งโน้นฝั่งคนนั่งนะคะ กระจกก็ใช้งานได้นะคะ ปรับขึ้นลงได้ปกตินะคะ หรือจะเป็นด้านนี้เห็นไหมคะ กระจกก็ใช้งานได้ปกติเลย เราก็พยายามจะอยากให้ดูนะคะ ซูมชัดๆเลยนะคะ ว่ารถคันนี้เดิมนะ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะ ทุกอย่างเม็ดองค์เป็นอาร์เขาอยู่ครบนะคะพวงมาลัยเขายังไม่ถลอกเลยเห็นไหมคะ ยังไม่ลอกด้วยเห็นไหมสวยงามจริงๆ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้ ก็เรือนไมล์นะคะเรือนไมล์ก็เดิมๆนี่คลาสสิกมากๆเลยมาอยู่ตรงกลางนะคะไมล์ก็วิ่งอยู่ประมาณ 230,000 กว่าโลเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะคะวิทยุของเขาก็ติดนะคะฟังเพลงเพราะเลยนะคะแอร์เย็นสบายนะคะแอร์เย็นเจี๊ยบนะคะขับทางไกลนะคะนานแค่ไหนนะคะก็นั่งสบายๆเลยนะคะที่สำคัญเบาะเขาเนี่ยเป็นเบาะผ้าไม่ขาดแล้วก็นั่งสบายเบาะเขานุ่มด้วยนะคะหรือว่าคอนโซลด้านหน้านะคะจะเห็นเลยว่าไม่มีแตกหรือว่าหักเลยนะสวยงามจริงๆนะคะเราจะมาดูฝั่งคนนั่งกันบ้างนะคะดูฝั่งนี้นะคะโอ้โหสวยงามนะคะถ้าเกิดใครชอบรถราคาไม่ถึงแสนนะคะอยากใช้งานยาวๆนะคะก็แนะนำรถคันนี้เลยเห็นไหมคะเราพยายามจะชี้ให้ดูนะคะรถไม่มีชนหนักเดิมทุกจุดจริงๆนะคะอาจจะมีทำสีมาบ้างอยู่แล้วรถปีขนาดนี้มีการเก็บสีเพื่อความสวยงามมาบ้างเนาะนะคะแล้วก็อยากแนะนำนะคะสำหรับใครที่หารถหลักหมื่นไม่เกินแสนนะคะแนะนำคันนี้ขับใช้งานได้คุ้มแล้วก็ยาวๆขึ้นเหนือลงใต้ได้เลยเห็นไหมคะด้านหลังก็เป็นเบาะผ้าสวยๆนะคะนั่งสบายๆนะคะคือทุกอย่างโดยรวมนะคะสภาพค่อนข้างโอเคเลยนะคะหรือว่าจะเป็นหลังคาก็สะอาดนะคะ โดยรวมของรถคันนี้โอเคมากๆเลยนะคะ หรือจะเป็นหน้าห้องเครื่องนะคะฝากระโปรงนะคะกับฝากระโปรงเดิมของโตโยต้าด้วยนะคะแล้วก็โดยรวมนะคะรถคันนี้ไม่มีชนหนักนะคะดูด้านข้างเม็ดองเม็ดอาร์คเขาอยู่ครบนะคะไม่มียับด้วยนะคะไม่มีแปะปะผุอะไรสักนิดเลยนะคะเดิมๆเลยเนาะแล้วก็เพจนะคะเพจเดิมนะคะมีมอกนะคะหรือว่าจะเป็นด้านหน้านะคะสติกเกอร์ก็อยู่ครบเลยเห็นไหมนะคะห้องเครื่องสวยๆนะคะขับใช้งานกันยาวๆเดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงเครื่องกันดีกว่าค่ะ โอเคเห็นไหมคะห้องเครื่องนะคะไม่มีความร้อนแน่นอนนะคะขับทางไกลได้สบายๆด้วยใครสนใจนะคะสามารถมาดูรถที่กรุงเทพมหานครนะคะหรือติดต่อเรามาได้เลยเราจะลงรายละเอียดไว้ที่ใต้โพสต์นี้ทั้งหมดแล้วนะคะ